ตัวของมิยาโมโตะ มูซาชิครับเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่มีตัวตนอยู่จริงที่ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์หลายเล่มของญี่ปุ่นครับแต่เรื่องราวของมูซาชิที่โด่งดังที่สุดนั้นก็คือเรื่องราวของมูซาชิที่ถูกบอกเล่าโดยนิยายของผู้เขียนที่ชื่อว่าโยชิคาวะเอจินิยายมูซาชิของโยชิคาวะเอจินี่ครับได้ถูกหยิบมาดัดแปลงเป็นทั้งละครทีวีภาพยนตร์หนังสือการ์ตูนและก็สื่อบันเทิงอีกหลายชนิดครับซึ่งนิยายมูซาชิเรื่องนี้ครับที่ทุกคนกำลังจะได้ฟังเนื้อหาอาจแตกต่างบ้างบางส่วนจากมูซาชิท่าพระจันทร์นะครับเพราะว่ามูซาชิในฉบับนี้ครับตัวผมนั้นเป็นคนแปลแล้วก็เรียบเรียงเองจากภาษาอังกฤษซึ่งนี่ครับก็น่าจะเป็นการแปลหนังสือที่ยาวที่สุดในชีวิตของผมครับดังนั้นครับถ้าหากมีการผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และก่อนที่จะเข้าเนื้อหาครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมนั้นจะไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ให้กับทุกคนฟังนะครับแต่จะเป็นการบอกเล่าผ่านการพากย์เสียงตัวละครลงไปครับเพื่อที่ว่าจะได้เพิ่มอรรถรสให้กับผู้ฟังมากขึ้นครับซึ่งช่องนี้ครับก็ไม่ได้มีทีมงานอะไรนะครับ ดังนั้นเสียงทุกตัวละครที่พากย์ลงไปครับคือเสียงของผมทั้งหมดนะครับดังนั้นถ้าหากตัวละครไหนมีเสียงซ้ำกันบ้างก็ต้องขออภัยเอาไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ คัมภีร์ภาคดินตอนที่หนึ่งกระดิ่งอันจ้อย ข้าทาเกโซ กำลังนอนอยู่ท่ามกลางซากศพนับพันพลางคิดในใจว่าโลกใบนี้มันช่างบัดซบไปกันใหญ่แล้วดูสิผู้คนล้มตายราวกับใบไม้ร่วง ซากศพก็กองสุมกันยังกับใบไม้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิไม่มีผิด ข้ากรอกตามองไปรอบตัวเห็นเพียงแต่ร่างที่ไร้ลมหายใจของเหล่าทหาร ข้าพยายามจะยกหัวขึ้นให้พ้นจากกองซากศพที่เน่าเหม็นแต่ก็ขยับหัวได้เพียงแค่ไม่กี่นิ้วเท่านั้นข้านั้นจำได้ว่าตัวเองไม่เคยไร้เรี่ยวแรงขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต ให้ตายสิ ข้าอยู่ในกองซากศพเหล่านี้มานานแค่ไหนกันแล้วเนี่ย แมลงวันบินว่อนอยู่รอบหัวของข้า ข้าอยากจะปัดไอ้เจ้าแมลงวันน่ารำคาญนี้ออกไปให้พ้นแต่ก็ทำได้แค่คิดเพราะตอนนี้ข้าไม่มีแม้แต่แรงที่จะยกแขนขึ้นและทั้งตัวของข้าตอนนี้ก็หนักราวกับท่อนไม้ โอ้ยข้าต้องออกไปจากไอ้กองซากศพนี่ ข้าคิดพร้อมกับรวบรวมเรี่ยวแรงที่มี เพียงแค่ข้าเริ่มขยับตัวข้าก็เจ็บแปลบไปทั่วร่างกายข้าไม่รู้ตัวเลยว่าตัวข้านั้นถูกกระสุนฝังเข้าที่ต้นขาสองนัด ข้านั้นนอนแหงนหน้ามองขึ้นไปบนฟ้าเห็นเมฆครึ้มเคลื่อนตัวไปทั่วท้องฟ้าราวกับเป็นลางร้ายในช่วงเวลาระหว่างเที่ยงคืนจนถึงรุ่งสางฝนนั้นก็ตกเทกระหน่ำทำให้ทุ่งเซกิงาฮาร่าเปียกชุ่มไปหมดขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงวันของวันที่สิบห้าของเดือนเก้าในปีคริสตศักราชหนึ่งพันหกร้อย พายุไต้ฝุ่นนั้นได้พัดผ่านไปแล้วแต่หยาดฝนปล่อยๆยังคงตกลงมาไม่ขาดสาย ข้าเวลานี้ไร้สิ้นเรี่ยวแรงและคอของข้าก็แห้งเป็นผง ในตอนนี้ข้าต้องการน้ำมากกว่าสิ่งใด น้ำจากหยาดฝนได้ไหลผ่านกองซากศพมาที่ใบหน้าของข้า ข้ารีบอ้าปากฮุบน้ำที่ไหลผ่านซากศพเข้าปากอย่างไม่ลังเลโดยไม่ให้น้ำหยดลงพื้นแม้แต่หยดเดียว บ้าชิบ นี่มันน้ำล้างศพชัดๆแม้จะเป็นน้ำล้างศพแต่สิ่งนี้ก็ทำให้ข้านั้นรู้สึกสดชื่นขึ้นจากนั้นข้าก็รู้สึกเวียนหัวสติของข้ากำลังวูบดับลงและก็เริ่มเห็นภาพหลอน ก่อนจะหมดสติข้าจำได้เพียงแต่ว่ากองทัพฝั่งตัวเองนั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้โคบายาคาวะฮิเดอากิที่ควรจะเป็นพันธมิตรแอบไปร่วมมือกับกองทัพตะวันออกที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามจากนั้นเพียงแค่ครึ่งวันการต่อสู้ก็จบลงที่การพ่ายแพ้อย่างย่อยยับของฝั่งกองทัพตะวันตกหลังจากนั้นอิเอยาสุโตกุกาวะก็กลายเป็นไดเมียวที่ทรงอำนาจที่สุดแห่งเมืองเอโดะ ตอนนี้ข้าคงใกล้สิ้นใจแล้วละมั้ง ถึงเห็นภาพพี่สาวข้าเห็นภาพหมู่บ้านของข้า แต่ช่างเถอะวะข้าไม่มีอะไรให้เสียใจหรือติดค้างอะไรอีกแล้ว ข้านอนอย่างสิ้นไร้เรี่ยวแรงพลางมองเห็นภาพในนิมิตสมัยอดีตของตนเองสลับกันไปมา ก่อนที่สติของข้าจะดับวูบลงจู่ๆก็มีเสียงกระซิบเรียกชื่อของข้าผ่านกองซากศพ ไอ้ทาเคโซไอ้ทาเคโซ แกยังหายใจอยู่ไหมวะ เสียงเรียกเบาๆนี้ช่วยเรียกสติให้ข้ากลับคืนมาข้าจำได้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงของเพื่อนรักของข้า แต่ข้าก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองแค่หูแว่วไปเองหรือเปล่า ข้าจึงรวบรวมเรี่ยวแรงที่มีเปล่งเสียงออกไปแม้เสียงนั้นจะแผ่วเบาเต็มที มาตาฮาจิ นั่นเสียงแกใช่ไหม ไอ้ทาเคโซแกยังไม่ตายใช่ไหมวะ เออข้ายังมีชีวิตเว้ย ข้าตะโกนสุดเสียงเท่าที่มีแม้จะแหบแห้งเต็มทีก็ตาม แล้วเอ็งแล้ววะมาตาฮาจิแกตายหรือยัง ข้าถามกลับอย่างอารมณ์ดีเมื่อรู้ว่าเพื่อนรักของข้านั้นยังไม่ตาย ข้ายังไม่ตายเว้ยไอ้เวรทาเคโซนี่ มาตาฮาจิค่อยๆคลานไปหาข้าพลางจับมือข้าบีบแน่น ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยวะว่าแกยังไม่ตายอ่ะเราทั้งคู่รอดตายเว้ยไอ้ทาเคโซ มาตาฮาจิ เอ็งไว้ค่อยชวนคุยทีหลังได้ไหมวะ ตอนนี้ข้าเหนื่อย จนขนาดลุกไม่ขึ้นแล้วเนี่ย มามามาไอ้ทาเคโซจับมือข้าไว้ ข้าช่วยดึงแกให้ลุกขึ้นเอง เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะวะจู่ๆทันใดนั้นข้าก็กระชากแขนมาตาฮาจิให้หมอบลงกับพื้น แกล้งตายซะเร็วเข้ามาตาฮาจิ สนามรบที่เงียบสงบที่เต็มไปด้วยซากศพเกิดสั่นสะเทือนขึ้นเราทั้งคู่นอนหมอบกับพื้นมองลอดใต้แขนเห็นฝูงทหารม้ากำลังตรงมายังพวกเราทั้งคู่ ไอ้เวรพวกนั้น มันกลับมาตรวจหาคนรอดตายแง่เลยว่ะทาเคโซ มาตาฮาจิตื่นตกใจเตรียมจะลุกขึ้นวิ่งแต่ข้าก็รีบจับข้อเท้าของมาตาฮาจิไม่ให้ลุกขึ้นหนี ฝูงทหารมานับร้อยพุ่งตรงมายังพวกข้า ข้าและมาตาฮาจิพยายามทำตัวให้นิ่งคล้ายซากศพที่สุดเท่าที่จะทำได้ มาตาฮาจินอนหงายหลับตาภาวนาในใจขอให้ฝูงทหารม้าผ่านไปโดยไม่เผลอเหยียบโดนตัวเข้า ส่วนข้านั้นก็นอนลืมตาจ้องขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างไม่กระพริบช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายที่เกิดขึ้นแค่ไม่กี่วินาทีแต่เราทั้งคู่รู้สึกว่าช่วงเวลานี้ยาวนานนับปี ฝูงทหารม้าค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆจากระยะห่างเป็นร้อยเมตรขยับใกล้เข้ามาเป็นสิบเมตร จนเหลือระยะห่างกันแค่หลักเซนติเมตรใกล้จนเราทั้งคู่ได้ยินเสียงหายใจฝืดฝาดของม้าและเสียงพูดคุยของเหล่าทหาร เฮ้ยแถวนี้ตายห่ากันหมดแล้วเหรอวะดูสิวะแมลงบินว่อนเต็มไปหมดไปดูที่อื่นสิ มีใครยังไม่ตายอีกบ้าง พูดจบฝูงทหารม้าก็ควบม้าออกไปยังบริเวณอื่นเพื่อตรวจหาคนที่รอดชีวิตที่เหลือ เรารอดแล้วเว้ยมาตาฮาจิเทพีแห่งโชคชะตาอยู่ข้างเราวะเพื่อนเอ้ยพอมาตาฮาจิพูดจบก็โผล่เข้ามากอดข้าทั้งน้ำตา เราทั้งคู่ช่วยกันประคองกันให้ลุกขึ้นยืนจากนั้นก็ค่อยๆลากสังขารเดินออกจากสนามรบแห่งนี้เดินตรงไปยังบริเวณที่มีป่ารกชัดเพื่อหาที่แอบซ่อนและจะได้อยู่ให้พ้นจากสายตาของทหารฝั่งตรงข้ามสองวันผ่านไปเราทั้งคู่เดินอยู่ในป่าแห่งนี้ประทังชีวิตด้วยการกินแต่เกาลัดป่าเพื่อประทังความหิวโหยพวกเรากินน้ำจากแอ่งน้ำตามพื้นตามโพรงไม้เพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นขาดน้ำตายไปซะก่อนและตอนนี้ข้าเองก็เริ่มปวดท้องส่วนมาตาฮาจิทั้งหิวข้าวแล้วก็ปวดท้องจากอาการท้องเสีย โอ้ยไอ้ทาเคโซเราทั้งคู่ต้องเดินกันแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนวะ ข้าทั้งหิวทั้งปวดท้องข้าไม่ไหวแล้ววะเราพักกันที่นี่เถอะ นี่ถ้าข้ารู้ว่ามันจะทรมานขนาดนี้นะข้ายอมให้ไอ้พวกทหารจับไปซะยังดีกว่า ไอ้มาตาฮาจิเรามีทางเลือกที่ดีกว่านี้เหรอวะกัดฟันทนอีกนิดหน่อยสิโว้ยเดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อทาดุยเองอีกอย่างนะมาตาฮาจิเราพักกันตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้มันโล่งเกินไปและยังสว่างเกินไปอีกพวกเราจะโดนเจอตัวเอาง่ายๆนะโว้ย พูดจบข้าก็ประคองไหล่มาตาฮาจิให้เดินต่อไป เฮ้ยมาตาฮาจิแกเดินต่อไหวไหมวะ ข้าเห็นมาตาฮาจิตอนนี้เริ่มหน้าซีดหายใจหอบถี่ขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยมาตาฮาจิ แกเป็นอะไรหรือเปล่าวะพักหน่อยไหมวะเพื่อน เออข้ายังไหวทาเคโซ มาตาฮาจิตอบข้าด้วยน้ำเสียงเบาแทบจะคล้ายเสียงกระซิบหน้าของเขาตอนนี้ก็ซีดจนเห็นได้ชัด แม้จะใช้ไม้ค้ำยันในการช่วยเดินแต่มาตาฮาจิก็ดูจะไม่ขยับไปข้างหน้าเลยสักนิด ทาเคโซ ข้าขอโทษข้าขอโทษเพราะข้าทำให้เอ็งเดินไปไม่ถึงไหนข้าขอโทษนะที่เป็นภาระให้เอ็งข้าขอโทษจริงๆไอ้ทาเคโซ เฮ้ย เอ็งไม่ต้องขอโทษข้าหรอกนะ ข้าเห็นท่าทีที่ย่ำแย่ของมาตาฮาจิจึงตัดสินใจหยุดพักระหว่างทาง มาตาฮาจิ แกฟังข้านะ คนที่ควรพูดคำว่าขอโทษคือข้าไม่ใช่เอ็ง ข้าคือคนชวนเอ็งมาร่วมรบในสงครามครั้งนี้ เอ็งจำได้ไหมล่ะ ข้าบอกสาเหตุที่ข้ามาร่วมรบในครั้งนี้ให้เอ็งฟังว่ายังไง ข้าแค่อยากทำอะไรบ้างให้พ่อข้าภูมิใจ แต่จนถึงวันที่พ่อข้าสิ้นลมไปแล้ว ข้าก็ยังคงไม่เอาไหนในสายตาพ่อข้าอยู่ดี พ่อของข้าชื่อว่าชินเมงมูนิไซในอดีตเคยเป็นซามูไรรับใช้ท่านชินเมงแห่งอิงะ ต่อมาเมื่อข้าได้ยินข่าวว่าอิชิดะมิซึนาริกำลังรวมพลกองกำลังเพื่อเข้าร่วมรบในศึกเซกิงาฮาระ ข้าจึงเห็นว่านี่คือโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตที่จะสร้างชื่อให้กับตนเอง กู้คืนเกียรติยศให้กับตระกูลชินเมง ข้านั้นจึงตัดสินใจเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้อย่างไม่ลังเล เพื่อพิสูจน์ความกล้าหาญของข้า ถ้าหากข้าสังหารนายพลฝั่งตรงข้ามลงได้สักคน ข่าวนี้ก็จะแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านราวกับไฟป่า ผู้คนในหมู่บ้านจะได้เคารพข้าสักที เลิกมองว่าข้าเป็นแค่ตัวสร้างปัญหาในหมู่บ้าน เออ เออ ข้ารู้ ข้าจำได้เว้ย ข้าก็ไม่ต่างจากเอ็งเท่าไหร่หรอกวะทาเคโซเอ้ย ไม่ใช่แค่เอ็งนะที่ตัดสินใจมาร่วมรบเพราะอยากสร้างชื่อเสียง และให้คนในหมู่บ้านยอมรับ มาตาฮาจิ ข้าอยากให้เอ็งมากับข้า เพราะเราทั้งคู่ทำแบบนี้กันมาตลอด เราเที่ยวด้วยกัน ออกไปผจญภัยด้วยกัน แต่แม่ของเอ็งน่ะสิ ไม่อยากให้เอ็งทำอะไรเสี่ยงตายแบบนี้ ป้าโอซุงิตะโกนด่าข้า และบอกทุกคนในหมู่บ้านว่าข้ามันบ้า และก็นิสัยไม่ดีที่ชวนเอ็งมาเสี่ยงตายแบบนี้ ไหนจะโอซือคู่หมั้นของเอ็งอีก โอซือก็เหมือนน้องสาวของข้า โอซือเอาแต่ร้องไห้ พอรู้ว่าเราทั้งคู่จะออกไปรบ พูดแต่ว่าเราทั้งคู่ควรจะอยู่ในหมู่บ้าน อาจเพราะเราทั้งคู่เป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลละมั้ง ถ้าเอ็งกับข้าตายไปก็คงไม่มีใครจะมาสืบสกุล แต่ใครมันจะสนล่ะ จริงไหมวะ เราทั้งคู่ไม่ได้อยากมีชีวิตน่าเบื่อแบบนั้นซะหน่อย แต่มันก็น่าขำ เอ็งว่าอย่างนั้นไหมวะมาตาฮาจิ ข้านั้นพลางนึกถึงการเล่นตลกของโชคชะตาที่เกิดขึ้นกับตัวข้าและมาตาฮาจิ เราทั้งคู่แอบออกมาจากหมู่บ้าน โดยไม่มีใครสังเกตเห็น เราทั้งคู่เชื่อว่าเกียรติยศและชื่อเสียงกำลังรอเราอยู่ข้างหน้า พอเราถึงค่ายชินเมง พวกเราก็เผชิญหน้ากับความเป็นจริงของสงคราม พวกเราไม่ได้ถูกส่งไปรบในฐานะซามูไร ไม่ว่าบรรพบุรุษของเราจะเป็นใครก็ตาม สำหรับอิชิดะและนายพลอื่นๆแล้ว พวกเราทั้งคู่ก็เป็นตำแหน่งที่ต่ำต้อยยิ่งกว่าทหารเลวซะอีก เราได้แค่ถือหอกไม้ไผ่ นี่คืออาวุธที่ดีที่สุดที่พวกเราได้รับ หน้าที่ความรับผิดชอบของพวกเราก็คือการถืออาวุธให้ทหารคนอื่น ถือกาต้มข้าว และก็อุปกรณ์อื่นๆ ออกไปตัดหญ้า ทำถนน และบางครั้งก็ออกไปเป็นหน่วยสอดแนม <laughs> น่าขำสิ้นดีซามูไรอย่างนั้นเหรอ หัวเขานายพลอย่างนั้นเหรอ ข้าอยากจะหัวเราะให้ฟันร่วง ข้าไม่ได้เข้าใกล้เฉียดนายพลบ้าบออะไรนั่นเลยแม้แต่นิดเดียวแถมสงครามก็จบลงไปแล้ว แล้วทีนี้ข้าต้องทำยังไงต่อไปดีล่ะ มาตาฮาจิข้าทิ้งเองไม่ได้หรอกถ้าข้าทิ้งเองไป ข้าคงเจอหน้าโอซือกับป้าโอซุงิไม่ได้แน่ทาเคโซ ข้าไม่โทษเองหรอกนะที่เราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ที่กองทัพเราแพ้มันไม่ใช่ความผิดของเองนี่หว่ามันคือความผิดของไอ้เจ้าสารเลวตอแหลลิ้นสองแฉกหัวบยาควะนั่นต่างหากละวะ ข้าละอยากเชือดคอมันด้วยมือข้าเองเหลือเกิน ที่ที่เราทั้งคู่หยุดพักมีซากศพมากมายไม่ต่างจากที่อื่น ทั้งข้าและมาตาฮาจิล้มตัวลงนอนเหมือนศพที่ล้มลงอยู่ข้างๆพวกข้า ข้าเห็นศีรษะของคนหนึ่งอยู่บนหญ้าสูงอีกศพหนึ่งก็เข้าไปพันกับม้าที่ตายแล้วอย่างพิลึกพิลั่น สายฝนในค่ำคืนนี้ได้ชะล้างเลือดออกไปสิ้นภายใต้แสงจันทร์ที่กระทบกับเหล่าซากศพ ผิวหนังของศพเหล่านั้นก็ช่างดูคล้ายกับเกล็ดป่า รอบตัวของพวกข้ามีเพียงเสียงร้องของสัตว์ป่าและเสียงจิ้งหรีดที่ร้องระงมในฤดูใบไม้ร่วงที่แสนโดดเดี่ยว จบตอนที่หนึ่ง